นี่ค่ะเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เรา นี่คือกองเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เราจะบริจาคดังค่ะโกดังของส่วนหนึ่ง 1/2 1/4 มันเยอะจริงๆนะคะ โชคดีที่มีพนักงานนี่
ใครเห็นตกใจหมดเลย
มีพนักงานเราก็จะคัดแยก เดี๋ยวเรามาคัดแยกบริจาคเอาไปทิ้งนะคะ บางส่วนเราก็จะทิ้ง บางส่วนเราก็จะบริจาค บางส่วนเราก็จะนำไปใช้ใหม่ค่ะพี่น้องมากอันนี้บนรถที่ยังไม่หมด เดี๋ยวมาคัดแยกทิ้งก่อน
ยังอีก4 เที่ยว5 เที่ยว
ยังอีกบอกยังไม่หมด บนบ้านอีกนะคะ เสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้นะคะ พอเราย้ายบ้านมาเสื้อผ้า ตัวที่เราเคยใส่นะคะ มันจำนวนมันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาซักนะคะ ซักแล้วก็จะเอาไปบริจาคให้กับคนที่เขาอยากได้ที่จะนำไปบริจาคนะคะ นี่ค่ะชุด นี่ก็จะเป็นชุดกระโปรงที่เราเคยใส่แต่ตอนนี้เราใส่ไม่ได้แล้ว เราอ้วนนี่ค่ะ เป็นชุดของมันเลยนะคะ เราก็จะเอาไปซัก อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนี่เป็นเสื้อ แขนยาวนะคะ นี่ ใช้แล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นของที่สามารถใช้ได้ใช้ต่อได้ เราก็เลยมาเอามาบริจาคนี่ค่ะ เป็นที่นอนปิกนิกนะคะ ใช้ต่อได้ เราก็จะพับให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยพับ เอาให้เรียบร้อยเนาะพอพับเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ถุง นี่ใส่ถุงอย่างนี้
วางให้เห็นกระเป๋าด้วยวางให้เห็น
แล้วเราก็มีที่นอนมีหมอนให้ด้วยนะ
วาง ให้เห็นกระเป๋า
นี
วางให้เห็นกระเป๋า
่หมอน
โอเคอันนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่หมอนใส่เป็นชุดเลย เรียบร้อยหนึ่งชุดที่นอน นะอันนี้คือขยะที่เราจะเอาไปทิ้งนะคะ เสื้อผ้าเด็กที่มีผู้บริจาคมานะคะ เราก็จะเอาไป เขาเรียกอะไรไปเก็บไว้บริจาคให้เด็กที่มาตรวจที่โรงพยาบาล เด็กที่มีฐานะยากจนนะคะ อากาศหนาวเย็นไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ เราก็ได้รับบริจาคมาเนาะ อันนี้ก็จะเก็บไว้เอาไปไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ โดยเฉพาะเด็กน้อยที่มาแล้วก็ ฉี่ใส่นะ ชุดกางเกงเปื้อนเปียกน้ำอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นชุดเด็กอ่อน อันนี้เราก็เตรียมมาเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด3กระเป๋า นี่เลย นี่ชุดที่เราจะเอาบริจาคให้เด็กเนี่ย มีอยู่3ชุด โอเค เราซักเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ตากเต็มไปหมดเลยนะคะ เราเสื้อผ้าไม่พอนุ่นไปตากตามรั้วด้วยนะคะ แล้วนี่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็เป็นที่ตากเสื้อผ้าของเราด้วยนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ เสื้อผ้าเยอะจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ราวนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราซักเสร็จแล้วนะคะ นี่คือกองเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เราจะบริจาคค่ะ นี่ค่ะจะเป็นพวกกางเกงยีนก็มีนะคะ กางเกงยีนนะคะ ก็จะเลือกชุดยีนออกมาต่างหากนะคะ เดี๋ยวกางเกงนี่ค่ะ กางเกงยีน เราซักสะอาดทุกตัวนะคะ ซักสะอาด กลิ่นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเสื้อที่แต่งงานนะ เป็นเสื้อใส่ตอนแต่งงาน 30 กว่าปีแล้วนี่ยังอยู่ โอ้แสดงว่าตอนนั้นเราผอมมากๆเลยนะเนี่ย เราไม่มีชุดราตรี เราแต่งแบบนี้ใส่กับผ้าไหมสมัยนู้นเมื่อปี 2533 นะคะ เราแต่งงาน นี่ไงเสื้อแต่งงานมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในลังนู้นค่ะ บริจาคเหมือนกันนะคะ ซื้อตลาดนัดนะคะ งานแต่งคนจน ค่ะนี่ค่ะคือเสื้อผ้าที่เราพับใส่ลังนะคะ เราเตรียมที่จะนำไปบริจาคค่ะ นี่ค่ะ1ลังเต็มๆนะคะ อันนี้มีอีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เสื้อยืดเรานะคะ เยอะมากนะคะ มีทั้งของลูกของเราเอง คนในครอบครัวนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาซักนะคะ ซักให้สะอาด ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็แพ็คใส่ลังให้เรียบร้อยนะคะ เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะนำไปบริจาค บางทีคนไข้ที่มาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ มาแล้วก็ใส่เสื้อขาดๆมา บางทีเราสอบถามเขาว่าเขาไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใช้ เราก็จะวิ่งมาเอาไปให้นะคะ คนละ4-5ตัวนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านใดที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ แล้วก็คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นในการที่จะใช้แล้วนะคะ เก็บไว้ก็อยากเชิญชวนให้ท่านได้นำมาบริจาคนะคะ มันก็คือความสุขจากการให้ สวัสดีค่ะ